โดย ANG OFFSET นะคะสามารถใช้งานได้ในกรณีที่เราไม่สามารถนำเป้าปริซึมไปวางไว้ณจุดนั้นที่เราต้องการจะรังวัดได้โดยตรง แต่เราสามารถนำเป้าปริซึมไปตั้งไว้ให้อยู่ในระยะทางแนวราบ ซึ่งจะเป็นระยะที่เท่ากับระยะของจุดศูนย์กลางที่เราต้องการรังวัดนะคะ สวัสดีค่ะ อีฟจาก พีนัมเบอร์วัน นะคะก็มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ อีฟก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม ANG OFFSET กันค่ะ โดยตัวกล้องที่จะทำการสาธิตกันวันนี้นะคะ จะเป็นตัวกล้อง Total Station ยี่ห้อ Gowin รุ่น ที เค เอส สองศูนย์สอง เอ็น ตัวนี้นะคะ ค่ะ และสำหรับโปรแกรม ANG OFFSET นั้นคืออะไรและใช้งานง่ายขนาดไหนนั้นเราไปดูกันเลยค่ะค่ะ และในการเข้าใช้งานฟังก์ชัน offset นะคะ ซึ่งฟังก์ชันตัวนี้ค่ะ เขาสามารถเข้าใช้งานได้ในปุ่มวัดระยะนะคะ สามารถกดปุ่มวัดระยะตรงนี้ได้เลยค่ะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ และเมื่อเข้ามายังหน้านี้นะคะ ให้เราทำการกด เอฟ สี่ เพื่อเปลี่ยนเพจเป็นหน้าที่สองค่ะ และให้เราทำการกด เอฟ หนึ่ง offset ค่ะ และเมื่อเข้ามายังหน้านี้นะคะ ฟังก์ชัน offset ค่ะ เขาก็จะมีให้เลือกใช้งานอยู่ สี่ รูปแบบด้วยกันค่ะ โดยรูปแบบแรกนะคะจะเป็น angle offset ค่ะ รูปแบบที่ สอง จะเป็น disc offset ค่ะ แบบที่ สาม pan offset และแบบที่ สี่ column offset ค่ะ โดยวันนี้นะคะ อีฟจะทำการสาธิตวิธีการใช้งานฟังก์ชัน angle offset กันค่ะโดย angle offset นะคะ สามารถใช้งานได้ในกรณีที่เราไม่สามารถนำเป้าปริซึมไปวางไว้ณจุดนั้นที่เราต้องการจะรังวัดได้โดยตรง เช่นจุดศูนย์กลางของต้นไม้เสาไฟหรือตู้ภายในร้านนะคะ แต่เราสามารถนำเป้าปริซึมไปตั้งไว้ให้อยู่ในระยะทางแนวราบ ซึ่งจะเป็นระยะที่เท่ากับระยะของจุดศูนย์กลางที่เราต้องการรังวัดนะคะ โดยวันนี้นะคะ อีฟจะทำการรังวัดจุดศูนย์กลางของตู้ภายในร้านกันค่ะและในการใช้งานโปรแกรม ANG OFFSET นะคะ อันดับแรกค่ะ ให้กด เอฟ หนึ่ง ANG OFFSET ค่ะ และเมื่อเข้ามายังหน้านี้นะคะ โดยเราจะทำการนำเป้าปริซึมไปตั้งไว้ตรงกลางกับจุดกึ่งกลางของตู้ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปยังเป้าปริซึมเพื่อทำการรังวัดนะคะ จากนั้นค่ะให้เราทำการกด เอฟ หนึ่ง เพื่อทำการยิงค่ะ จากนั้นค่ะตัวกล้องเขาก็จะคำนวณค่าระยะทางในแนวราบจากตัวกล้องไปยังจุดศูนย์กลางของตู้ภายในร้านมาให้เราแล้วนะคะ ให้เราดูที่ค่า เอช ดี ค่ะ เราจะได้อยู่ที่ สองเมตร สิบแปด เซนกับอีก หนึ่ง มิลค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นการใช้งานโปรแกรม ANG OFFSET เบื้องต้นนะคะ ของกล้อง Gowin รุ่น ที เค เอส สองศูนย์สอง เอ็น ตัวนี้ค่ะ ค่ะและถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจกล้องตัวที่อีฟสาธิตไปเมื่อสักครู่นี้ หรือจะเป็นกล้องสำรวจตัวอื่นที่ทางร้านเรามีจำหน่ายนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้ที่โชว์รูมพีนัมเบอร์วันจังหวัดสมุทรปราการ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตร้านของเราจะตั้งอยู่ในปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลองสองค่ะ หรือถ้าหากท่านใดนะคะที่ไม่สะดวกเข้ามาค่ะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมและสั่งซื้อทางออนไลน์กันได้ ที่เพจและเว็บไซต์ของ พีนัมเบอร์วัน นะคะ หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ และถ้าไม่อยากที่จะพลาดคลิปต่อไปว่าอีฟจะมีการแนะนำอะไรอีกนะคะ ก็สามารถกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะอีฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ